ตอนที่ 165 ตบหน้า ทว่าคนรุ่นหลังมิใช่เกอเอ๋อแต่เป็นหลี่ซื่อผู้โง่เขลาคนนี้ อิงเฉิงรับเจ้าเข้าจวนถือเป็นหายนะของจวนโห คำกล่าวพวกนี้ไร้ความปราณีหลี่ซื่อจึงหน้าซีดร่างกายก็สั่นมิหยุด ปากนางสั่นระริกขณะอ้าปากกำลังกล่าวแก้ตัวฮูหยินผู้เฒ่าก็มิเปิดโอกาสให้ได้กล่าวออกมาหลี่ซื่อตั้งใจใส่ร้ายเกอเอ๋อโชคดีที่นางเป็นเด็กฉลาดจึงทำให้แผนทำร้ายนางมิสำเร็จแต่เจ้ามีใจคิดร้ายเยี่ยงนี้แล้วข้าจักปล่อยไปโดยง่ายได้เยี่ยงไร ฮูหยินผู้เฒ่ากล่าวเสียงดังลั่นเด็กๆตบปากนางข้าจักให้หลี่ซื่อหลาบจำและหากนางทำผิดซ้ำสองอีกข้ามิมีทางมอบโทษสถานเบาให้นาง เมื่อฮูหยินผู้เฒ่าออกคำสั่งสาวใช้และโมโม่ก็มิสนนักพรตจอมปลอมบนพื้นอีกเพราะแต่ละคนเข้ามาล้อมตัวหลี่ซื่อเอาไว้ ในเวลาปกติหลี่ซื่อดูสง่างามในบางครั้งก็พ่ายแพ้ต่ออันหลิงเกอแต่นางก็เป็นผู้ดูแลจวนโหแห่งนี้เมื่ออยู่ต่อหน้าบ่าวก็ยังพอมีความน่าเกรงขามมากทีเดียว แต่มิว่านางสง่างามหรือน่าเกรงขามมากแค่ไหนเมื่อฮูหยินผู้เฒ่าออกคำสั่งลงโทษแล้ว นางก็ต้องยอมรับแต่โดยดี อึดใจต่อมาโมโม่รูปร่างกำยำนางหนึ่งก็มายืนอยู่เบื้องหน้าหลี่ซื่อริมฝีปากคลี่ยิ้มแต่มันเป็นรอยยิ้มที่เย็นชา นางยังมิได้เก็บรอยยิ้มมุมปากมือข้างหนึ่งก็ง้างขึ้นสูงแล้วฟาดมาที่ใบหน้าหลี่ซื่ออย่างแรง หลี่ซื่อโดนตบจนหน้าหันร่างกายเคลื่อนไหวไปตามแรงตบจนเกือบล้มลงกับพื้นก็ว่าได้ ความอับอายเช่นนั้นทำให้ฮูหยินผู้เฒ่าและโมโม่ผู้นั้นยกยิ้มที่มุมปากต้องขออภัยฮูหยินรองด้วยเนื่องจากฮูหยินผู้เฒ่าออกคำสั่งผู้น้อยจึงต้องทำตามคำสั่งหากเป็นการดูหมิ่นท่านขออย่าเก็บมาใส่ใจเลยเจ้ากะ หลี่ซื่อยกมือกุมข้างแก้มดวงตาแดงก่ำแต่มิรู้ว่าเพราะโกรธหรืออับอายกันแน่ นางดูแลจวนโหมาหลายสิบปีจนะจนว่ากลายเป็นโลกของนางไปแล้วทว่าเพราะอันหลิงเกอเข้ามาขวางอีเอ๋อทุกทางและยังเตือนอีเอ๋อของนางบ่อยครั้งว่าเป็นแค่บุตรีอนุพัญญาชั้นต่ำนางจึงอยากกำจัดอันหลิงเกอให้พ้นทางแต่แล้วก็ต้องมาพ่ายแพ้เสียเอง คราวก่อนฮูหยินผู้เฒ่าลงโทษโดยให้นางคุกเข่าที่โถงบรรพบุรุษก็ยังถือว่าไว้หน้านางอยู่บ้าง แต่คราวนี้แม้แต่น้ำใจเล็กน้อยยังมิให้มีนึกถึงความทุ่มเทที่นางมีให้จวนโหตลอดหลายปีที่ผ่านมาแถมยังสั่งให้คนใช้ตบปากนางต่อหน้าคนมากมายถึงเพียงนี้นี่เป็นการฉีกหน้าแล้วใช้เท้าเหยียบนางซ้ำ ผ่านวันนี้ไปนางจักยังมีความน่าเกรงขามในสายตาบ่าวพวกนี้ได้อีกหรือ ใบหน้าของหลี่ซื่อบูดเบี้ยวด้วยความเกลียดชังแววตาเต็มไปด้วยความอาฆาตพยาบาท ภายในใจของหลี่ซื่อได้แต่นึกแค้นฮูหยินผู้เฒ่าที่ช่วยอันหลิงเกอตลอดแล้วยังตบหน้านางอีก นางต้องทำให้หญิงชราหนังเหนียวเสียใจต่อการกระทำครั้งนี้แน่นอน เวลานี้ในอกของหลี่ซื่อร้อนรุ่มด้วยไฟแค้นแต่ในดวงตาเต็มไปด้วยหยาดน้ำตา เรื่องในวันนี้ข้าเป็นคนผิดเองเจ้ากะท่านแม่สั่งสอนข้าถูกต้องแล้วข้าจักจำใส่ใจเอาไว้และมิมีทางทำผิดซ้ำสองแน่นอนเจ้ากะ หลี่ซื่อกล่าวพร้อมก้มหน้าเช็ดน้ำตาด้วยผ้าเช็ดหน้าเผยให้เห็นใบหน้าบวมแดงชัดเจน ฮูหยินผู้เฒ่าหลับตามิคิดมองหญิงชั่วผู้นี้แม้แต่น้อย นางเดินออกจากเรือนของอันหลิงเกอ พอหลี่ซื่อเห็นเยี่ยงนั้นก็ร้องไห้หนักกว่าเดิมพร้อมเดินตามฮูหยินผู้เฒ่ามาจนถึงหน้าเรือนชิงเฟิงข้ารู้สึกผิดแล้วท่านแม่ให้อภัยเถิดเจ้ากะหากท่านมิให้อภัยข้าจักคุกเข่าอยู่ที่หน้าเรือนมิลุกไปไหนรอท่านอภัยแล้วข้าถึงจักลุกขึ้นเจ้ากะ หลี่ซื่อคุกเข่าและทำท่าราวกับตั้งใจคุกเข่าเป็นเวลานานจริงๆฮูหยินผู้เฒ่ารู้สึกรำคาญใจคิ้วทั้งสองข้างขมวดมุ่นหลี่ซื่อได้รับความเชื่อใจจากอิงเฉิงในฐานะอนุพันยาคนหนึ่งได้ดูแลจวนโหแห่งนี้ข้าก็มิคิดเข้าไปยุ่งเกี่ยวทว่าต่อหน้าเจ้าทำตัวดีมีเมตตาแต่ในใจคิดกำจัดเกอคิดหาวิธีทำร้ายนาง ดังนั้นข้ามิปล่อยเจ้าไปโดยง่ายหรอก ฮูหยินผู้เฒ่ากวาดสายตามองหลี่ซื่อครู่หนึ่งแววตาเต็มไปด้วยความรังเกียจและดูถูกเจ้าอยากคุกเข่าอยู่ที่นี่ก็ทำไปเถิดเจียวโมโม่จงดูนางเอาไว้หากผู้ใดมาเห็นหลี่ซื่อคุกเข่าอยู่ตรงนี้เจ้าก็บอกคนผู้นั้นไปว่าเหตุใดนางถึงต้องคุกเข่า ฮูหยินผู้เฒ่าวางใจได้เจ้ากระบ่าวจากจับตามองฮูหยินรองอย่างดีใบหน้าขาวอวบของเจียวโมโม่เปื้อนด้วยรอยยิ้มพร้อมพยักหน้าตอบรับฮูหยินผู้เฒ่าอย่างจริงจัง เดิมทีหลี่ซื่อคิดใช้การคุกเข่าเพื่อบีบให้ฮูหยินผู้เฒ่ายุติเรื่องในวันนี้ นางวางแผนเป็นอย่างดีคือหากคุกเข่าอยู่หน้าเรือนชิงเฟิงเวลาผู้อื่นมาเห็นก็จะเข้าใจผิดว่าฮูหยินผู้เฒ่าใจแคบปล่อยผู้เยาว์กว่าไปมิได้หลังจากนั้นฮูหยินผู้เฒ่าก็ต้องสนใจชื่อเสียงจนทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องเล็ก คาดมิถึงว่าเรื่องนี้จะทำให้ฮูหยินผู้เฒ่าโกรธยิ่งกว่าและตัดสินใจลงโทษนางจริงๆ ฮูหยินผู้เฒ่าสั่งให้เจียวโมโม่เฝ้าหลี่ซื่อไว้เพราะกลัวหลี่ซื่อแอบเกียจคร้านหลี่ซื่อบอกว่าจักคุกเข่าอยู่ตรงนี้ฮูหยินผู้เฒ่าจึงให้เฝ้าเพื่อดูว่าอีกฝ่ายใจกอล้าได้เยี่ยงที่กล่าวหรือไม่อีกด้านหนึ่งถ้ามีคนมาเห็นหลี่ซื่อคุกเข่าอยู่ที่หน้าเรือนเจียวโมโม่ก็จักเล่าต้นสายปลายเหตุอย่างชัดเจนจนมิต้องกลัวว่าจักมีคนเข้าใจผิด อันหลิงเกอที่ตามมาด้วยก็รู้สึกชื่นชมฮูหยินผู้เฒ่าเวลาสู้กับอสรพิษหลี่ซื่อต้องทำให้หมดหนทางจนกล่าวอันใดมิออกเยี่ยงนี้ ฮูหยินผู้เฒ่าพยักหน้าให้เจียวโมโม่หลังจากนั้นก็เผยใบหน้าเหนื่อยล้าออกมา เจียวโมโม่เจ้าอยู่ดูหลี่ซื่อที่นี่ส่วนคนอื่นก็แยกย้ายได้ เดิมทีนางออกจากเรือนเพราะนกกระเรียนมงกุฎแดงแต่หลังจากวุ่นวายพักใหญ่ท้ายที่สุดกลับกลายเป็นเรื่องตลกฉากหนึ่ง นางอายุมิใช่น้อยแล้ว ภายในวันเดียวต้องเจอเรื่องดีใจเสียใจกังวลและโกรธติดๆกันเยี่ยงนี้จึงทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าอย่างมาก เว่ยซื่อที่คอยดูแลข้างกายมาพักหนึ่งจนฮูหยินผู้เฒ่าไว้วางใจให้เรียกท่านแม่เมื่อเห็นท่าทีของฮูหยินผู้เฒ่าก็รู้ทันทีว่าจิตใจของอีกฝ่ายกำลังย่ำแย่ พอตามฮูหยินผู้เฒ่ากลับเข้าเรือนชิงเฟิงนางก็เริ่มชงชาด้วยความระมัดระวังหลังจากนั้นก็ยกไปให้ฮูหยินผู้เฒ่า ท่านแม่เจ้าคะท่านเหนื่อยมาทั้งวันแล้วมาลองจิบชาที่ข้าเพิ่งคิดค้นขึ้นมาใหม่ดีหรือไม่ชานี้ผสมดอกบัวและดอกโบตั๋นเข้าด้วยกันช่วยขจัดความเหนื่อยล้าได้ดีทีเดียวเจ้ากะ เว่ยซื่อกล่าวพร้อมคลี่ยิ้มออกมา เมื่อได้ฟังก็ทำให้ใบหน้าของฮูหยินผู้เฒ่าดูผ่อนคลายขึ้นมากแต่ก็ยังดูเหนื่อยล้าอยู่ดีถ้าตอนนั้นข้ามิได้พาลูกรองกับลูกสามกลับเรือนบรรพบุรุษในจวนก็คงมิเกิดเหตุการณ์เยี่ยงนี้ขึ้น หากตอนนั้นนางอยู่ในจวนโหเมื่อฮูหยินใหญ่อันเสียชีวิต นางคงหาภริยาเอกคนใหม่ให้อันอิงเฉิงทันทีหรือแม้ฮูหยินใหญ่คนใหม่มีฐานะต่ำกว่าหน่อยก็มิมีทางเป็นนายหญิงที่ชอบสร้างแต่ปัญหาเยี่ยงหลี่ซื่อและการให้หลี่ซื่อเป็นผู้ดูแลจวนโหเยี่ยงนี้ก็ถือว่าเสียหน้าจวนโหอย่างแท้จริง หลี่ซื่อทำให้จวนโหเต็มไปด้วยความวุ่นวายและมีน้องสาวอยู่ในตำแหน่งกุ้ยเฟยอีกทำให้นางมิอาจลงโทษสถานหนักกับหลี่ซื่อได้ช่างเป็นความโชคร้ายของจวนโห ฮูหยินผู้เฒ่ายิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกหงุดหงิดถ้ามิได้เป็นเพราะเห็นแก่ฐานะของหลี่กุ้ยเฟยตัวหลี่ซื่อเองจักต้องโดนนางไล่ออกจากจวนโหไปนานแล้วต้องไปใช้ชีวิตที่เหลือในชนบทอย่างแน่นอน
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ